บทที่ 7348 7352 ทันใดนั้นตะวันนาก็ยิ่งรู้สึกตกหลุมรักเย่เฉินอย่างถอนตัวไม่ขึ้น เขาเหมือนลงมาจากท้องฟ้าทั้งสองครั้งเพื่อช่วยชีวิตเธอในช่วงเวลาสำคัญ กุญแจสำคัญคือเขาแข็งแกร่งและทรงพลังมาก ซึ่งตรงกับจินตนาการสูงสุดของเธอเกี่ยวกับคนรัก และเขายิ่งกว่านั้นอีก แม้ว่าเธอจะเกือบจะเป็นนักร้องหญิงที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก และเธอก็ชื่นชมความแข็งแกร่งด้านนี้ในจิตใจของเธอ แต่เธอกลับรู้สึกไม่มีผู้ชายคนไหนรอบตัวเธอที่คู่ควรแก่การชื่นชม และเย่เฉินก็คือคนคนเดียวเท่านั้นที่มีศักยภาพ ด้วยเหตุนี้เองที่เธอจึงปล่อยวางหัวใจอย่างหมดหัวใจในวินาทีนี้ เย่เฉินได้ช่วยชีวิตเธอไว้ถึงสองครั้งติดๆกัน แอลมันคุ้มค่ามากที่เธอจะไปขัดใจใครๆก็ตามเพื่อเขา ในขณะนี้เธอคิดในใจว่า Black Water คืออะไร มันคืออะไร ถ้าพวกคุณทำให้ฉันโกรธฉันจะแต่งเพลงเพื่อดิสเครดิตพวกเขา โอ้ไม่นะ ฉันจะออกเป็นอัลบั้มเลยเพื่อดิสเครดิตพวกเขา ชื่ออัลบั้มคือ ฉันเกือบถูก Black Water ลอบสังหาร เมื่อถึงเวลาฉันจะไม่ทำเงินจากอัลบั้มนี้ ฉันจะอนุญาตให้เผยแพร่ฟรีบนแพลตฟอร์มเพลงต่างๆทั่วโลก ถ้าไม่ใช่เพื่ออะไรอื่นแค่เพื่อแสดงทัศนคติของฉันให้เย่เฉินเห็น ต่อให้เขาต้องการให้ฉันหยิบปืนแล้วไปที่สำนักงานใหญ่ของ Black Water เพื่อตาย ฉันก็ยินดี เมื่อเห็นความร่วมมือของตะวันนา เย่เฉินก็พยักหน้าด้วยความพอใจ หญิงชาวอเมริกันคนนี้อาจจะดูดุร้าย และเธอก็มีเรื่องราวอื้อฉาวและประวัติความรักที่รุ่งโรจน์มาโดยตลอด ว่ากันว่าคนแบบนี้ไม่ควรอ่อนไหวเกินไป ดังนั้นเย่เฉินจึงไม่แน่ใจว่าเธอยินดีที่จะร่วมมือกับเขาชัวร์หรือไม่ แต่ตอนนี้ดูเหมือนนะว่าหญิงชาวอเมริกันคนนี้ก็ยังคงดูมีความภักดีอยู่บ้าง เขาจึงสั่งทันทีว่า เมื่อเครือข่ายอินเทอร์เน็ตกลับมาทำงานได้อีกครั้ง ฉันจะปลุกทุกคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุให้ตื่นขึ้น และพวกเขาต้องจำทุกอย่างได้เฉพาะก่อนที่จะโคม่า ดังนั้นเมื่อพวกเขาถามคุณเอลโนและคุณหนูสวีทควรบอกพวกเขาว่า ประการแรกสาเหตุที่พวกเขาโคม่าก็เพราะหมากุยและลูกน้องของเขาโยนยาสลบที่ทำให้คนโคม่าเข้ามาในบาร์ ประการที่สองเหตุผลที่พวกคุณสองคนไม่โคม่าและสลบไปด้วยก็เพราะหมากุยป้อนยาแก้พิษให้พวกคุณเพื่อหวังผลประโยชน์จากพวกคุณมากยิ่งขึ้น เมื่อเย่เฉินพูดเช่นนี้ฮามิดที่อยู่ข้างๆก็รีบถามว่า พี่ชายเย่แล้วฉันล่ะ ฉันจะอธิบายยังไงว่าฉันไม่ได้โคม่า เย่เฉินกรอกตาใส่เขา การไม่เอ่ยชื่อคุณหมายความว่าคุณไม่จำเป็นต้องอธิบาย แค่แกล้งทำเหมือนคนอื่นๆแล้วฟื้นขึ้นมาจากโคม่าก็พอ ใช่ใช่ใช่ฮามิดหัวเราะเยาะตัวเองอย่างอับอาย ดูสิสมองฉันมันด้อยกว่าคุณตั้งเยอะ พี่ชายเย่ สู้ต่อไปสู้ต่อไป เย่เฉินพยักหน้าพลางพูดกับตะวันนาและเบอร์นาร์ด เอลโนต่อไปว่า ประการที่สามทำไมพวกผู้ก่อการร้ายถึงไม่ฆ่าพวกเรา แต่กลับร่วมมือกับพวกคุณทั้งสองคนล่ะ คุณเบอร์นาร์ดเอลโนจะอธิบายให้พวกเขาฟังเองว่าพวกคุณทั้งสองคนนั่นแหละที่สัญญากับหมากุยไว้ว่าจะให้เขา100 ล้านดอลลาร์จนทำให้พวกเขาแปรพักตร์ เบอร์นาร์ดเอลโนรีบพูดทันทีว่า ไม่มีปัญหาครับคุณเย่ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเถอะ เย่เฉินมองตะวันนาอีกครั้ง คุณหนูสวีทคุณต้องถ่ายทอดสดกระบวนการทั้งหมดบนแพลตฟอร์มโซเชียลของคุณในทีหลัง คุณต้องบอกให้คนทั่วทั้งโลกรู้ด้วย ว่าชายคนหนึ่งชื่อหมากุยพาทหารรับจ้างจากแบล็กวอเตอร์มายังเกาะไวท์ฮอร์สเพื่อก่อเหตุก่อการร้าย โชคดีที่คุณเบอร์นาร์ดเอลโนเปิดฉากโจมตีด้วยเงินเพื่อช่วยชีวิตของทุกคนไว้ ตะวันนาพยักหน้าอย่างหนักแน่น ตกลงค่ะคุณเย่ฉันจะทำตามที่คุณบอก หมากุยถามอย่างกังวล ท่านเย่ถ้าเป็นอย่างนั้นข้าคงถูกหมายหัวไปทั่วโลกแล้วข้าจะรักษาชีวิตของตัวเองไว้ได้อย่างไร เย่เฉินชี้ไปที่ฮามิดแล้วกล่าว ในอนาคตเจ้าจงพาพี่น้องของเจ้าไปร่วมกับกองทัพของแม่ทัพฮามิด และรับใช้แม่ทัพฮามิดในตะวันออกกลางภายใต้ชื่อปลอม ข้าจะส่งคนไปพาครอบครัวของเจ้าไปยังตะวันออกกลางให้ แล้วพวกเจ้าก็จะได้กลับไปพบกันที่นั่นอีกครั้งเมื่อถึงเวลา เดิมทีเย่เฉินคิดจะให้หมากุยเข้าร่วมวังว่านหลงและทำหน้าที่เป็นตัวถ่วงของวังว่านหลง แต่เขาเปลี่ยนใจและคิดว่าไม่ดีกว่า หลานชายคนนี้คงจะมีชื่อเสียงฉาวโฉ่ในไม่ช้า เมื่อตะวันนาแฉ หากเขาอยู่ในวังว่านหลงหากข่าวมันรั่วไหลออกไปชื่อเสียงของวังว่านหลงจะต้องได้รับผลกระทบอย่างแน่นอน แต่ฮามิดต่างออกไปชายคนนี้ปกติก็เป็นฝ่ายค้านเองอยู่แล้ว ดังนั้นมันคงไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาจะทำอะไรก็ได้ ไม่ต้องพูดถึงการเกณฑ์ทหารรับจ้างไม่กี่คนที่มีส่วนร่วมในการก่อการร้าย ยิ่งไปกว่านั้น คนเหล่านี้ยังสามารถเข้าตาให้ผู้นำฝ่ายค้านคนปัจจุบันได้อีกด้วย หลังจากคืนนี้พวกเขาจะกลายเป็นคนที่ฉาวโฉ่อย่างแน่นอน เมื่อถึงเวลานั้นแรงกดดันจากสาธารณชนจะรุนแรงมาก แม้ว่าพวกเขาจะใจแข็งและไม่ได้อธิบายอะไรเลย สถานการณ์ในอนาคตของพวกเขาก็จะยิ่งน่าอับอายมาก หากหมากุยเข้าร่วมทีมของฮามิด มันจะทำให้พวกเขารู้สึกถึงความอึดอัดมากขึ้น เมื่อหมากุยได้ยินเช่นนี้ ในใจของเขาเริ่มรู้สึกขัดขืนเล็กน้อย ในฐานะทหารรับจ้างที่มีความอาวุโสแห่งแบล็กวอเตอร์ เขารู้สึกว่าพวกต่อต้านเป็นเหมือนพวกม็อบ และการปล่อยให้ตัวเองไปปะปนกับพวกเขาก็เปรียบเสมือนการโยนสิงโตลงท่อระบายน้ำและไปคลุกคลีกับหนู แต่เขาคิดอีกครั้งว่า แต่ก็โชคดีแล้วที่ยังมีชีวิตอยู่หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ แม้เขาถูกทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงและอาจถูกพบตัวหรือถูกลอบสังหารไม่ว่าจะซ่อนตัวอยู่ที่ไหนก็ตาม หากเขาซ่อนตัวอยู่ในถ้ำบนภูเขาของฮามิด ถึงฉันจะไม่อาจพูดอะไรได้แต่มันจะปลอดภัยกับฉันอย่างแน่นอน เขาจะได้ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการหนีหรือวิ่งเล่นในทุกวัน ดังนั้นจากมุมมองนี้นี่ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีอย่างไรก็ตามเขายังคงต้องการผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆให้กับตัวเองจึงพยายามถามว่า ท่านเย่ช่วยแนะนำฉันให้เข้าร่วมกับหอวังว่านหลงหน่อยได้ไหม ฉันได้ยินมาว่าคนส่วนใหญ่ในหอว่านหลงมีเชื้อสายจีน และฉันเป็นลูกครึ่งจีนเมื่อไปถึงหอว่านหลงฉันจะทำงานให้หนักและชดเชยความผิดให้ เย่เฉินพูดอย่างเย็นชาว่า ข้าแนะนำให้เจ้าแล้วอย่าคิดมาก ทั้งพระราชวังวังว่านหลงนั้นจะจงรักภักดีต่อข้าเพียงผู้เดียว ข้าจะปล่อยให้คนอย่างเจ้าเข้าไปทำลายชื่อเสียงของวังว่านหลงได้อย่างไร หมากุ้ยตกใจเขาไม่คาดคิดว่าวังหมื่นมังกรวังว่านหลงจะเป็นของเย่เฉินจริงๆ เขาจึงรีบกล่าวด้วยความเคารพทันทีว่า ท่านเย่ท่านโปรดมั่นใจได้เลยข้าจะทำอย่างเต็มที่เพื่อท่านแม่ทัพฮามิดจนกว่าข้าจะตาย เย่เฉินทำเพลงแล้วหันหน้าไปมองเบอร์นาร์ดเอลโนแล้วถอนหายใจ ท่านเอลโนดูสิว่าข้าดูแลท่านดีแค่ไหนเมื่อเรื่องนี้ถูกเปิดเผยในคืนนี้ ท่านจะกลายเป็นที่โด่งดังไปทั่วโลก คนทั้งโลกจะยกย่องท่านเป็นวีรบุรุษ ครอบครัวและแบรนด์ของท่านจะเป็นที่ต้องการอย่างล้นหลาม ไม่เพียงแต่สถานะทางสังคมของท่านจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่ยอดขายของกลุ่มก็จะพุ่งสูงขึ้นเช่นกัน ท่านจะดูยอดเยี่ยมมากในครั้งนี้ เบอร์นาร์ดเอลโนก็ค้นพบเหตุผลเช่นกันการช่วยชีวิตคนหลายร้อยคนถือเป็นการกระทำที่ยิ่งใหญ่ แม้แต่ฝรั่งเศสและมัลดีฟก็ยังเขียนหนังสือเกี่ยวกับฉันได้ ยิ่งไปกว่านั้นในบรรดาผู้คนที่เขาช่วยไว้ยังมีตะวันนาที่เป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกอีกด้วย บุญคุณนี้จะยิ่งใหญ่เพียงใด แฟนๆของเธอไม่บูชาเขาดุจเทพเจ้าหรือ เมื่อถึงตอนนั้นสินค้าฟุ่มเฟือยภายใต้กลุ่มนี้ของเขาคงจะทำให้เกิดคลื่นยอดขายอย่างถล่มทลาย และจำนวนเงินที่ได้รับอาจเพิ่มขึ้นอย่างน้อย2 เท่าทันที เมื่อคิดถึงเรื่องนี้มุมปากของเขาก็ยกขึ้นโดยไม่รู้ตัว ส่วนโค้งที่โค้งนั้นยากจะระงับยิ่งยิ่งกว่าแรงถีบกลับของปืน AK-47 ที่ยิงอย่างต่อเนื่องดังนั้นเขาจึงกล่าวอย่างมีความสุขว่า คุณเย่แผนของคุณยอดเยี่ยมมาก ฉันจะร่วมมือกับคุณอย่างเต็มที่เต็มกำลัง เย่เฉินกล่าวว่า คุณเหมือนคุณตาที่กำลังเอาเปรียบฉัน ฉันช่วยชีวิตคุณไว้และให้ผลประโยชน์มหาศาลแก่คุณคุณไม่ควรแสดงความขอบคุณฉันบ้างหรือ แสดงความรู้สึกขอบคุณออกมาสิ หัวใจของเบอร์นาร์ด เอลโนเต้นระรัวแม้เขาจะเดาเจตนาของเย่เฉินได้ แต่เขาก็ยังถามอย่างกังวล ท่านอยากให้ข้าแสดงความรู้สึกออกมาอย่างไร เย่เฉินกล่าว ก็แล้วแต่เจ้า เบอร์นาร์ดเอลโนเริ่มกังวลขึ้นมาทันที คิดในใจว่า เย่เฉินขอให้ฉันจัดการเองฉันควรทำอย่างไรดี ท่านจะขอให้ข้าให้เงินเขาสัก1 หรือ 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเป็นค่าการขอบคุณคงไม่ได้หรอก จริงไหมท่านเย่ทำเงินได้มากมายจากการขายยาฟื้นฟูให้ข้า แล้วข้าจะมีเงินมากมายขนาดนั้นให้เขาได้อย่างไร เขาเปลี่ยนใจและพูดว่า หลังจากเรื่องนี้ถูกเปิดเผยอนาคตของเกาะไวท์ฮอสคงริบหรี่น่าดู ท้ายที่สุดแล้วมีคนตายบนเกาะนี้ไปหลายสิบคนแขกคนไหนกันที่จะไม่คิดหน้าคิดหลังก่อนที่จะมาที่นี่ ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจกัดฟันแน่นแล้วกล่าวกับเย่เฉินว่า คุณเย่ครับเกาะไวท์ฮอสนี่คือที่ที่กลุ่มของเราลงทุนไป 700 ล้านเหรียญสหรัฐและใช้เวลาหลายปี มันได้สร้างเสร็จเมื่อไม่นานมานี้ และไม่ได้ใช้งานมานานแล้ว ในเมื่อท่านและครอบครัวชอบมาเที่ยวพักผ่อนที่เกาะมัลดีฟนี้ งั้นฉันขอยกเกาะนี้ให้ท่านเลย เพื่อเป็นของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆแทนคำขอบคุณ หลังจากพูดจบ เขาก็กลัวว่าเย่เฉินจะรู้สึกว่ามันไม่เพียงพอ จึงรีบเสริมว่า ไม่ต้องห่วงฉันเซ็นสัญญาเช่าเกาะนี้กับมัลดีฟไว้ 99 ปีฉันจะจ่ายค่าเช่า 99 ปีเป็นเงินก้อนเดียวและลงทุนเพิ่มอีก 100 ล้านเหรียญสหรัฐในเกาะไปหมาเพื่อเป็นกองทุนบำรุงรักษาและพัฒนาในอนาคต เพื่อให้คุณและครอบครัวได้เพลิดเพลินกับประสบการณ์การพักผ่อนที่ดีที่สุดของที่นี่ในทุกที่ทุกเวลา คุณคิดอย่างไรบ้างครับ เย่เฉินหัวเราะคิกคักสองครั้ง ก่อนจะถามเขาว่า คุณเอลโนคุณใจดีมากจริงๆ เกาะที่ผู้คนหลายสิบคนเสียชีวิต และกำลังจะโด่งดังไปทั่วโลกเพราะการโจมตีของผู้ก่อการร้าย คุณมอบมันให้ฉันนี่มันเป็นการรีไซเคิลขยะหรือไง เบอร์นาร์ด เอลโนรู้สึกอับอายคำพูดของเย่เฉินนั้นโดนใจอย่างยิ่ง แม้ว่าจะมีการลงทุนบนเกาะแห่งนี้ถึง 700 ล้านเหรียญสหรัฐ แต่เงิน 700 ล้านเหรียญสหรัฐส่วนใหญ่ก็ไม่สามารถถูกกริบไปได้ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อมีการถมที่ดินและขยายพื้นที่เกาะ ก็ไม่สามารถริบเงินไปได้แม้แต่น้อย ยิ่งไปกว่านั้นอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ทั้งหมดบนเกาะนี้มีราคาสูงมาก แต่ถ้าคุณต้องการรีไซเคิลไม่มีทางที่จะรีไซเคิลมูลค่าของมันได้ เพราะหากนำฮาร์ดแวร์เหล่านั้นออกจากมัลดีฟส์แล้วนำไปรีไซเคิล ตรรกะทางธุรกิจนี้ก็แทบจะไร้สาระพอๆกับการใช้เงิน100เหรียญสหรัฐเพื่อผลิตดอลลาร์ปลอม ดังนั้น ตราบใดที่เหตุการณ์บนเกาะไปมายังคงถูกแพร่กระจายไปทั่วโลก เกาะไปมาก็แทบจะสูญเสียมูลค่าทางเศรษฐกิจ แม้ว่าราคาจะลดลงอย่างมากเพื่อแลกกับนักท่องเที่ยวที่ไม่รังเกียจสิ่งเหล่านี้ให้มาเที่ยวเกาะ ผลกำไรก็จะลดลงอย่างมากดังนั้นนี่จึงแทบจะเหมือนกับขยะชิ้นหนึ่ง การมอบสิ่งนี้ให้เย่เฉินดูเหมือนว่าจะ แม้จะมีค่ามากแต่เย่เฉินก็ฉลาดและสามารถมองทะลุน้ำได้ในพริบตา เบอร์นาร์ดเอลโนจึงกัดฟันแล้วพูดอย่างรวดเร็วว่า ว่าแต่คุณเย่ฉันยังมีเกาะ7ดาวอีกแห่งในมัลดีฟส์ นั่นคือเกาะเจดีของดูไบคอนซอร์เทียม ฉันซื้อเกาะนั้นแล้วยกให้ท่านเองเลยดีไหม เกาะเจดีของดูไบคอนซอร์เทียมกำลังหาทางขายอยู่พอดี เกาะนี้ติดอันดับ 3 อันดับแรกของมัลดีฟส์ มีมูลค่ามากกว่า 500 ล้านเหรียญสหรัฐอย่างไรก็ตามตลาดการท่องเที่ยวระดับไฮเอนด์ระหว่างประเทศค่อนข้างซบเซาในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา และความสามารถในการสร้างรายได้ของ JD Island ก็ลดลงดูไบ คอนซอร์เทียมวางแผนที่จะขายเกาะนี้และถอนตัวออกไป เมื่อตลาดซบเซาคนส่วนใหญ่ก็อยากจะถอนตัวออกไป มีคนไม่มากนักที่มีความสามารถและเต็มใจที่จะเข้าซื้อ JD Island เบอร์นาร์ด เอลโนถือเป็นคนเดียวที่คิดเช่นนั้นก่อนหน้านี้เขาได้ติดต่อดูไบคอนซอร์เทียมสั้นๆราคาทางจิตวิทยาของดูไบคอนซอร์เทียมอยู่ที่ประมาณ 600 ล้านเหรียญสหรัฐและเขาคิดว่าราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ 500 ล้านเหรียญสหรัฐเมื่อเย่เฉินมองเห็นความคิดเล็กๆน้อยๆของเขาที่จะขโมยไก่และเขาก็จะซื้อ JD Island แล้วยกให้ฉัน ขณะที่เย่เฉินไม่ได้ตอบอะไรเบอร์นาร์ดเอลโนจึงกล่าวต่อไปว่า ท่านเย่ข้าขอยกเกาะเจดีและเกาะไปหมาให้ท่านทั้งสองเกาะเลย ดีไหมถ้าท่านคิดว่าเกาะไปหมาไม่เหมาะกับการอยู่อาศัยคนเดียว ท่านก็สามารถใช้เกาะนี้ให้ทหารวังว่านหลงได้พักผ่อนบ้างก็ได้ พวกเขาล้วนเป็นทหารรับจ้างที่ฝึกฝนมาอย่างดี คงไม่รังเกียจความตายของใครบางคนบนเกาะนี้หรอกใช่ไหม เย่เฉินอดไม่ได้ที่จะเลิกคิ้วแล้วยิ้ม โอ้ท่านเอลโนอย่าพูดเลยอย่าพูดเลยท่าทีของท่านตอนนี้จริงใจกว่าหน้าของคนฉวยโอกาสเมื่อกี้นี้เยอะเลย เบอร์นาร์ด เอลโนยิ้มอย่างสุภาพและกล่าวว่า ขอโทษครับคุณเย่เมื่อกี้ฉันไม่ทันได้คิดให้รอบคอบเลยทำให้คุณหัวเราะ ถึงแม้ว่าเหตุการณ์ในวันนี้จะส่งผลกระทบอย่างมากต่อชื่อเสียงของเกาะไปหมา แต่ผลกระทบต่อมัลดีฟทั้งหมดน่าจะไม่ใหญ่โตนัก เพราะเหตุการณ์นี้เป็นข้อยกเว้น และเป็นข้อยกเว้นที่บริษัท Blackwater วางแผนไว้ ดังนั้นธุรกิจในอนาคตของเกาะเจดีจะไม่ได้รับผลกระทบมากนัก หากคุณต้องการทำเงินจากเกาะนี้คุณสามารถมอบความไว้วางใจให้ผู้อื่นโดยตรงและรับค่าเช่าที่สูงลิ่วทุกปี หากคุณคิดว่าเกาะนี้ไม่ได้แย่คุณสามารถเก็บไว้เป็นเหมือนรีสอร์ทสำหรับตัวคุณเองและครอบครัวได้ หลังจากนั้นเขากล่าวว่า ฮาร์ดแวร์โดยรวมของเกาะไปมายังคงดีมาก เหตุการณ์นี้อาจจะโชคร้ายบ้าง แต่ข้าเชื่อว่าทหารผู้มากประสบการณ์ของหอวังว่านหลงคงไม่สนใจ ไม่ต้องกังวลข้าจะรับผิดชอบในการดูแลรักษาเกาะนี้ต่อไป ในตอนนี้เบอร์นาร์ดเอลโนไม่กล้ามีเรื่องบังเอิญอยู่ในใจอีก เงินที่ควรจะจ่ายไปก็ต้องจ่ายให้ถึงจะได้ผล ฉันอยากจะเอาใจเย่เฉิน นี่เป็นเพียงส่วนเล็กๆในใจของฉันและฉันจะแสดงความมีน้ำใจต่อเขาต่อไปอย่างแน่นอน เพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับเขาไว้ได้ และยังเป็นการวางรากฐานที่ดีให้กับตัวเองเพื่อที่จะได้มีโอกาสรับยาฟื้นฟูได้ในอนาคต เย่เฉินก็พูดอย่างเต็มใจว่า ในเมื่อเจ้าช่างมีน้ำใจเช่นนี้ ข้าจะไม่ทำให้เจ้าต้องผิดหวังอย่างแน่นอน เอาเป็นว่าเจ้าทำตามที่เจ้าบอกเถอะ แต่เจ้าไม่ต้องโอนกรรมสิทธิ์เกาะทั้งสองนี้มาให้ข้า แค่โอนเป็นชื่อเจ้าไว้เหมือนเดิมก็พอ เจ้าก็ถือครองแทนข้าได้ ไม่มีปัญหา เบอร์นาร์ดเอลโนตบหน้าอกตัวเองเบาๆแล้วพูดว่า ไม่ต้องกังวลไปหรอกอีกอย่างหนึ่งขอองค์การโอนเป็นชื่อข้าและให้ข้าถือครองแทนท่านก็คือ เงินของข้าสามารถโอนไปยังเกาะทั้งสองนี้ผ่านกลุ่มของข้าได้ทุกที่ทุกเวลา เพื่อการดำเนินงานและการบำรุงรักษาเกาะทั้งสองนี้ได้ในแต่ละวัน เย่เฉินพยักหน้า ให้บอกข้าเมื่อเจ้าทำเสร็จ เบอร์นาร์ดเอลโนกล่าวซ้ำๆว่า ไม่มีปัญหาปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเถอะ อ้อคุณเย่หลังจากซื้อเกาะเจดีแล้วจะทำอย่างไรต่อจะฝากฝังหรือจะดำเนินการประการใดต่อดี เย่เฉินโบกมือ ปิดกิจการแล้วส่งคนงานไปที่เกาะ พนักงานทั้งหมดจะถูกไล่ออกและคุณจะจ่ายค่าชดเชยและเงินชดเชย2 เท่า หลังจากไล่ทุกคนออกฉันจะส่งทหารจากหอวังว่านหลงไปประจำการ บางคนปลอมตัวเป็นพนักงานบางคนปลอมตัวเป็นนักท่องเที่ยว เพื่อสร้างวงจรปิดภายในขึ้นบนถนนของเกาะโดยตรง เบอร์นาร์ดเอลโนอดชมไม่ได้ว่า คุณเย่คุณช่างมีไหวพริบจริงๆ วงจรปิดภายในแบบนี้ไม่เพียงแต่ทำให้เกาะเจดียังคงทำงานตามปกติ แต่ยังทำให้ทหารจากหอวังว่านหลงของคุณได้พักผ่อนกันอีกด้วย เมื่อคุณและครอบครัวมาถึงพวกเขาก็สามารถดูแลและรักษาความปลอดภัยของเกาะได้ ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลย